KFC มันขายหมูทอดไหม
อ้าวไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย อันนี้หกแถมหนึ่งใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเป็นคุณนายเลยเนาะชุดจัดเต็มจริงๆ
คุณนายเพราะว่าเราจะมีการ นั่นแหละ
อะไร
ตืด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 เนี่ยเออ
ตัวแต่งตัวเต็มเยอะขนาดเนี้ยเขาจะพาตัวมากินไก่ในถนนคนเดิน
ถนนคนเดินบ้าอะไรอยู่ในห้าง
ไม่ก็เขากินในห้างไง ก็เขาแต่งตัวหนูเห็นไหม
อ๋อ อ๋อเหรอสีสุชาติ
เออ มาวัดกันเลยไหม
เออ
โอเค งั้นเราไปซื้อ KFC ก่อน
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อถนนคนเดินเนาะ แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนอร่อยกว่า
ได้ ได้เขาอะชอบกินข้างทาง
โอเคไหม เขาก็ชอบกินข้างทางแบบคือซื้อในห้างแล้วไปกินข้างทางอย่างเงี้ย ไป
ไปอยากกินอะไร
กินไก่ไงตัว
KFC มันขายหมูทอดไหม
อ้าวไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย
เดี๋ยวเขาลองไปถามดูได้ไหม
ต่อคิวไปนะคะ ยาวถึงกรุงเทพอะ
ถึงหน้าห้างนี่ตัวพูดไปเรื่อย
<laughs> ของเราหรือเปล่าเขาเรียกของเราหรือเปล่า
ยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ อะไรนะตัวรอกี่นาทีนะ
สิบห้า
สิบห้านาที
ได้มาเรียบร้อยแล้ว นี่ KFC วิงแซบตัว อ่ะ ไม่ได้ตัวใส่สูทอ่ะ
ใส่สูททำไมเหรอ
ใส่สูทก็ต้องกินของข้างทางดิเออ
ใส่สูทเขากินในห้างตัว
ไม่ได้อะสำหรับตัวพิเศษ
พิเศษยังไงวะ
พิเศษใส่ไข่ไง เดี๋ยวสั่งไข่ให้
โอ้
เออ
ไข่ตุ๋นไข่ปิ้ง
ไข่ดาว
โอ้โหไข่คราวที่แล้วอะนะไข่เค็มๆอะนะ
อ๋อ
คลิปที่แล้วอะ
เออ ใครได้ดูบ้าง
ดูดิใครได้ดูคลิปไข่ว่าสมน้ำหน้าพี่แจงตอนนี้รอพี่หมิวนะคะ
เออ พี่หมิวอยู่ข้างในนู่นเนาะ คือเราลง <laughs> เราลงจากรถมาแล้วอ่ะ ดูรองเท้าเอ้ย มันไม่เห็นอ่ะ คือมันคนละข้างอ่ะ ตัว ทำไมเป็นคนแบบนี้ <laughs> กลับไปเปลี่ยน
ชุดข้างบนยังหรูอ่ะมาดูข้างล่างอายคนไปอีก
เร็วๆ ถึงถนนคนเดินเรียบร้อย เออ
ใช่อุ้ยอยากกิน
ไม่ เป้าหมายของเราคือการซื้อไก่ทอด
เสร็จซื้อเสื้อผ้าได้ไหมตัวกางเกงยีน
ไม่เอา เดี๋ยวก่อน รอรอปิดคลิปก่อน
เกงยีนสวยมาก โอเค
โอเค เพราะว่าเขาขี้เกียจตัดนาน
<laughs> น่ามันมาก
อุ้ยตัวเสื้อสีเหลืองอะ
KFC โอ้
อะไรไก่ทอด
<laughs> ไก่ทอด
ช่วงนี้เขาเบลอร์นะ เมื่อกี้เขาก็ใส่รองเท้าผิดข้างลงมา
พักผ่อนน้อย
อ่ะพี่หมิว พี่หมิวอยู่ข้างหลังนะ
นี่พี่หมิว พี่หมิวกินไปแล้ว KFC หมดไปเก้าชิ้น
เออ <laughs>
เฮ้ย มันแพ็กเจ็ดชิ้นไม่ใช่หรอ แพ็กเกจมาเจ็ดชิ้นไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วสั่งเพิ่มไง
เออแล้วเอาเก้าไหนมา ก็ยืมเพื่อนเออ
อ๋อ
ใครคิดถึงพี่หมิวให้ดูพี่หมิวชัดๆหน่อย
ใครคิดถึงพี่หมิวก็กดไลค์มา
อันนี้พี่หมิวใส่ชุดนักศึกษานี่คือแบบลากลงจากโรงเรียนมานะคะ คือโดดมานั่นแหละ โดดเรียนมา
โรงเรียนมันเลิกแล้ว
อ๋อโรงเรียนมันเลิกแล้วนะคะ เราเจอเป้าหมายแล้ว
โอ้โห ชูชิ
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่ ไก่แซ่บ
หกแถมหนึ่งตัว
จริงเหรอ
เท่ากันเลยงั้นตัวซื้อหกชิ้น
ก็เท่ากันเนาะ
ไม่อันใหญ่ไปปะมาแล้วเท่าไหร่อ่ะสิบบาท
เอาไก่แซ่บอ๋อเลือกเลย
อ๋อ
เลือกได้เลยนี่ไงมันเป็นวิงแซ่บเอาแบบอื่นด้วยเนาะ
ตัว วิงแซบฝั่งนู้นน่ะที่มันเผ็ดสุดงั้นตัวไปเอาแบบเผ็ดสุดด้วยตัวซื้อข้าวเหนียวให้เขาด้วย
ได้ วิงแซ่บจี๊ดเนาะ
อ่า
อันนี้หกแถมหนึ่งใช่ไหมคะ นี่ได้มาแล้ว อันนี้ KFC
kfc ตัวเอาหยิบขึ้นมาก่อนว่ามันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
เออเหมือนกัน
เป๊ะมาก
อ่ะถ้าลองสลับอ่ะจะรู้ไหมว่าอันไหนไม่รู้เหรออ๋อไม่รู้
ไม่รู้ เขาไม่รู้เลย
ใครชิมก่อน
เอาตัวชิมก่อน โอ้
ชิมไงชิม
ได้ได้ได้อุ้ยโอ้โหหัว
รอเล่นมา
กรอบไหม
กรอบอร่อยด้วย
อืม
เป็นไงบ้าง
เหนียว
อร่อยยังพูดดังนะ
อร่อย อร่อย
งั้นให้ชิมของเขา
อืม
คล้ายๆกันไหม
ไม่ไม่อันนี้แบบเหนียวเนาะ
มันเหนียวกว่า
ใครชอบเหนียวเหนียวก็กินอันนี้
แต่อันนี้มันจะจะนุ่มๆหน่อยแล้วก็มันร้อนอยู่อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เก้าสิบเก้า
อันนี้แปดสิบรวมข้าวเหนียวนะ
ใช่ก็แล้วแต่คนนะว่าชอบแบบไหนแต่ตัวชอบแบบ
เขาจะเป็นต้องเลือกแบบนี้ไหม
ไม่ไม่จำเป็นบอกได้เลย
เขาชอบแบบนี้
เออเขาก็ชอบแบบนี้
แบบนี้อร่อย ถ้าไม่มีตังค์อยากได้ข้าวเหนียวเพื่อความอิ่มก็เอาแบบนี้ไป
ซื้อแบบนี้เนาะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเพื่อที่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ
อืม
วันนี้เราอยู่ที่พะเยาเราลืมบอก
อืมเขารีบจบเลยเขาหิว
อ๋อโอเคไปละ
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายมันอาจจะเด้งขึ้นหน้าอะไรตัว
พี่หมิว พี่หมิวบอกว่าพี่แจงกินเลี่ยราด
เพราะว่า
ใช่ไหม
ตามหน้าตาค่ะ หน้าตาเรี่ยราดก็จะกินเรี่ยราดแบบนี้แหละค่ะ
<laughs> เธอเธอล่ะ
เนี่ยว่างเปล่า กินแต่น้ำเปล่า
ว่างเปล่าเพราะกินหมดแล้วใช่ไหม กินตั้งแต่อยู่ในรถกี่ชิ้น เก้าชิ้น
เขาจะกินให้หมดเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะให้สะอาดหมดเลย
ดี ตัวจะเลียเลียพื้นนะ รอดูพี่แจงเลียพื้น อยากส่องให้ดูมากเลยนะ ดู ดูดิ ตัวเลียเท้าด้วยนะ ดูดิ เลอะเทอะมากอะ่ะ
กินจนเพดานถลอกแล้วก็ยังไม่อิ่ม
ไหนลองดูเพดานข้างบนดิ
ไหน
นู่นนู่นข้างบนเพดาน
โอ้อันนี้ไม่ใช่เพดาน
เดี๋ยวจบคลิปเจอกันหน่อย
เจอกันหน่อยทำไมคะ
ตบค่ะ